อ๋อเนี่ย
อ๋อ ที่ผูกแขน อ๋อผูกแขนผูกแขน
นะอยู่ใส่โมอยู่ขวาหมดอยู่หน้าท่าอยู่หลังอย่าอยู่กับมอมไผสวนให้มาอยู่บ่ใส่พระนารายณ์ให้มาอยู่บ่ขวานั่งพระธรณีให้มาอยู่ลำคอนั่งพระคงค่ายมาอยู่หน้าหลังคุณพระพุทธเจ้าให้มาอยู่กับมอมคุณพระบิดาให้มาอยู่บ่ใส่คุณพระมารดาให้อยู่บ่ขวาส่วนทั้งสิบสองพระองค์จงมาซอยห้อมล้อมลาศิลาบัดเดียวนี้เสตันทะโลกัมมหิตังอภิวัติยกัง
ก็จะมีท่านพลตำรวจตรีวิษณุ
พุทธคุณนั่งกามุตมันจาขาพระเจ้าจะขอน้อมนมัสการ
คุณเสนี ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ไหว้คุณพระธรรมมันประกายเลิศลึกลับพระคัมภีร์เป็นที่ระงับดับทุกข์ได้เสวยสุข
มาร่วมพิธีด้วยมีท่านไม่ปาก นิ่งๆอยู่ไม่ใช่อะไรนะตั้งสัตยาธิษฐานอยู่อธิษฐานขอพรอยู่
ทุกข์นิรันดร์จะบอกกันอันตรายอุปัทวะทั้งหลายว่ามีได้มาเบียดเบียนเป็นน้ำเสียดเสียดแทง
นะ ท่านรองผู้การผู้ยิ่งใหญ่
อยู่ในกายก็ให้สิ้นศัตรูเชิงวิตูสงสัยสังกรัตนังข้าจะไหวพระยสงฆ์
นะครับเป็นผู้ที่ใฝ่ในบุญสร้างกุศล วันที่สิบสามเมษายนนี่
ผู้ทรงที่ขับเพศมีคุณอันวิเศษทุกประเทศเจ็ดขอบข้ามนิคมชนบท
อยู่ที่วัดแสดงด้วยกัน ทุกวาระสำคัญของ
ก็ได้มารับรสตาสำเร็จซึ่งความสุขพ้นจากทุกข์
นะ ตำรวจภูธรภาคสี่ท่านก็จะไปร่วมบุญตลอดงานบุญไม่ขาดงานราชการท่านก็ไม่เว้น
อันตรายโลกขาไข่ทั้งหลายก็เคลื่อนหายหายหดพ้นทุกข์ก็ด้วยเขาผูกเขาพันให้ค้ำให้เขา
เป็นคนสำคัญแห่งตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ให้ร้อนให้หนาวกายปฏิทิกิตตปฏิทิทันก็เขาแก้ไขให้รับให้นอนให้อ่อนนัตตปฏิตประสาทไม่ได้ขาดตังวัดโลกทิ้งอันใดนี่จงระงับดับอยู่กันนะโลกโคโลกเกิดแต่ทวารให้อานันตึงตันตังนักจักแตกจักทะโลผู้พ้องน้องผู้เป็นเลือนได้นะโมพุทธายะ
ส่วนสำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้หลวงปู่ศิลาเมตตา เมตตาหลายวาระหลายโอกาส เมื่อสักครู่เห็นสิ่งที่เป็นมงคลโอ้หลวงปู่ได้อัญเชิญมาแล้ว
สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจึงใส่กูนี่แหละมาขับไล่คนเจ็บไข้เป็นนาบสัตว์สูงกินเที่ยวหาโลกโค
อีกสักครู่หนึ่งหลวงปู่ก็จะเดินทางมาตั้งสัตยาธิษฐาน
โลกมันเกิดขมูลขึ้นมาถึงยังในลีดในปากให้ลากเขียนให้อาเจียนให้หวานให้ขมจะเกินอมยาใด
อธิษฐานจิตในเบื้องต้นเมื่อหลวงปู่ได้ประทับยังอาสนะรับรอง ของคณะทีมงานที่ได้จัดเตรียมถวายการต้อนรับหลวงปู่แล้ว
ก็บ่มีได้จริงพระไตรทำแก้ไขให้ไปเหมือนรัตติโสตาโลกโคลุกเตหูมีได้รู้สัทธสำเนียงเสียงอันใดมาอุทำแก้ไขไปพระรัตติสีทาโลกโค
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจโทดรสรายุทธสงวนพงษ์ภัย ก็จะได้น้อมถวายแผ่นชนวนมวลสารเพื่อขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช
โลกมันเกิดทั้งถึงเสียงเก่า ให้มึนเมาเก็บขมขมอมจอมประสาทขลาดขบลาดพิบูลสัตวีปีปัสสะกะเลปันโพน
พระวัชรธรรมโสภณหรือเจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโท
ฟ้าพระผลตะมนก็เทือนไทยก็ทั่วทุกเส้นขนให้กังวลไปพระนันทีสาโลกโลกก็ต้องเรื่องนั้น
ได้เมตตาจารอักขระ
เจ้า
ในแผ่นชนวนมวลสารรุ่นจงเจริญ
โลก โลกทั้งหลายนี่ก็มีอยู่มากไม่นักหนาอีมันสมิงกะเยวีวิธาพัตปฏิเสยทิทัง
รุ่นจงเจริญนี่เป็น สิ่งที่เมตตาเป็นอย่างมากนะครับ
จักขุโลโคโสตาโลโคขานาโลโคชิวหาโลโคกายะโลโคกาโสสัสโสปีนะโหตโล
ท่านทั้งหลายได้ติดตามอย่างใกล้ชิด วันที่เก้าสิงหาจะถึงนี้
กุสีโลโคมุทาปกันติกาสุรณีสุกิกากุถัง
ในวันที่สามพฤศจิกา
กีนากีลาโสปมาโรทันตุกันทุลคตากิติกาโลหิตังปิตังวัตถุมิโหสังนี้ไข่เหนือไข่ใต้ไข่ลักศาสตร์ผีดาดหรือผีการถอกลุกทุกม่านจุกผามมองคอเป็นสังข้างเป็นนิ่วเป็นตองพุ่งดองก็เลี้ยงไฟใส่เลื่อนใส่พ้องเป็นน้องเป็นเลือดเป็นเหือดทัดเป็นเหือดเป็นลิ้นสะดวงเป็นป้องเป็นปากเป็นตากุ้งกันผู้ขี้เป็นผีหัวควม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องดีวิธีดี มวลสารศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าผีหัวหงายภายในและภายนอกรัดพิการม่านทะล้นตอกคุณละต้องใส่เป็นใบเป็นบาโกมิยุโคนากุกุสันโทจามิหิติโกสมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณประทันธรรมโอสถก็ปรากฏไปถึงโลกไร้มันเกิดได้กายสันดานโลกทั้งหลายนี่ก็มีอมนุษย์สนั่งเป็นสาเกวสนคนก็ต้องอยู่ตามคนส่วนผีต้องอยู่ตามผีอย่าได้เข้ามาคุ้มขี้ประปนกูจะปัดกูจะพ้นทนท่านจะได้ได้คัดทับมุมีโอกาสเสติเนกุกุสันโทโมกาโลโกนาคามโน กัสสโปพุทโธทากะโลสิริขยะมุนิยะกะโลสีอริยมตโยขอรัตนาพระเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจงมาตั้งอยู่บนของนมของลาศิลาคนนี้โมกะโลตั้งอยู่ดวงตาทั้งสองของลาศิลาคนนี้ภูกะโลตั้งอยู่หูทั้งสองของลาศิลาคนนี้ท่ากะโลอยู่เจจมูกทั้งสองของลาศิลาคนนี้ยะกะโลตั้งอยู่ในลิ้นและในปากของลาศิลาคนนี้ลาศิลาคนนี้เขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใดจงเป็นกรรมสิทธิเหมือนพุทธคุณนั่งเหมือนธรรมคุณนั่งเหมือนสังฆคุณนั่งไสยสัพพกังโสปิตินามะพะทะนาถอดมุถอนปุค้อนถ้าเคลื่อนยาลุดลุดออกจากธาตุทั้งสี่เปิดเสียตะวันเป็นธรรมบันดาลขึ้นนามะพะทะนะโมพุทธายะพุทธังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดปสิทธิเต บ่มีผู้ที่ว่าเด้ บ่มีผู้ที่ว่าเด้บ่มีผู้ที่ว่าเด้